สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Next Chapter Just ครับ ผมอยากให้คุณลองจินตนาการถึง เรือบรรทุกสินค้าขนาดมหึมา ที่กำลังล่องอยู่ในมหาสมุทร ถ้ากัปตันต้องการจะเปลี่ยนทิศทางของเรือลำใหญ่นี้ เพื่อไปยังจุดหมายปลายทางที่ใหม่ ที่อยู่ห่างออกไปหลายพันกิโลเมตร เขาต้องทำอย่างไรครับ เขาไม่จำเป็นต้องใช้พลังทั้งหมดไปกับการพยายามจะผลักหัวเรือทั้งลำ แต่เขาเพียงแค่ต้องขยับอุปกรณ์เล็ก ๆ ที่อยู่ท้ายเรือ ที่เรียกว่าหางเสือ หรือ rudder เพียงเล็กน้อยเท่านั้น การขยับหางเสือเพียง1องศาในตอนนี้ อาจจะดูเหมือนไม่สร้างความแตกต่างอะไรเลย แต่เมื่อเวลาผ่านไปร้อยหลายพันกิโลเมตร การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ นั้น จะนำพาเรือทั้งลำไปสู่จุดหมายปลายทางที่แตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง ชีวิตทางการเงินของเราก็เช่นเดียวกันครับ เราหลายคนมักจะเชื่อว่าการจะสร้างความมั่งคั่ง หรือเปลี่ยนแปลงสถานะทางการเงินได้นั้น ต้องอาศัยการกระทำที่ยิ่งใหญ่ เช่นการถูกลอตเตอรี่ การได้รับมรดก หรือการได้โบนัสก้อนโต เราจึงรอคอยเหตุการณ์เหล่านั้น และรู้สึกท้อแท้เมื่อมันไม่เคยเกิดขึ้น แต่วันนี้เราจะมาเปลี่ยนมุมมองกันครับ เราจะเลิกฝันถึงคลื่นยักษ์ที่จะซัดเราไปสู่ฝั่ง และจะหันมาให้ความสำคัญกับการขยับหางเสือ ทีละนิด ทีละนิดในทุกวัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึง 7 นิสัยการเงินเล็กๆ หรือ Micro Habits ที่เปรียบเสมือนการขยับหางเสือทางการเงินของคุณ นิสัยเหล่านี้อาจจะดูเล็กน้อยและไม่สำคัญในตอนแรก บางอย่างใช้เวลาทำไม่ถึง 1 นาทีต่อวัน แต่เมื่อทำอย่างสม่ำเสมอ พลังของการทบตน หรือ compounding effect จะเปลี่ยนการกระทำเล็กๆ เหล่านี้ให้กลายเป็นความแตกต่างอย่างมหาศาลในอีก 5 10 หรือ 20 ปีข้างหน้า นี่คือคู่มือที่จะทำให้เรื่องการเงินที่ดูน่ากลัว กลายเป็นเรื่องง่ายที่ทำได้จริง และเป็นธรรมชาติ ถ้าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้วิธีการเป็นกัปตันผู้ชาญฉลาด ที่จะนำทางเรือการเงินของคุณไปสู่เกาะแห่งอิสรภาพในบทต่อไปของชีวิต มาร่วมติดตั้งหางเสือเล็กๆ 7 ลำนี้ไปพร้อมกันครับ หางเสือลำแรกคือรากฐานที่สำคัญที่สุดของทุกการเปลี่ยนแปลง มันคือหางเสือแห่งความตระหนักรู้ หรือ awareness ในสื่อ นิสัยคืออะไร The habit ใช้เวลาเพียง1นาทีในแต่ละวัน อาจจะเป็นตอนเช้าหรือก่อนนอน เปิดแอปพลิเคชันธนาคารของคุณ แล้วทบทวนรายการใช้จ่ายของเมื่อวานนี้ทั้งหมด ทำไมถูกมองข้ามความเชื่อที่ผิด เสียเวลา ดูไปก็ไม่ได้ทำให้เงินเพิ่มขึ้นมา ฉันไม่อยากเห็น มันน่าเกลียด นี่คืออาการกลัวความจริงครับ เราเลือกที่จะหลับตาขับรถทางการเงินของเราเอง เพราะเรากลัวที่จะเห็นว่าเราขับออกนอกเส้นทางไปไกลแค่ไหน แต่การไม่มอง GPS ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ได้หลงทาง มันแค่ทำให้คุณหลงไปไกลขึ้นเท่านั้น พลังทวีคูณในระยะยาว The Compounding Effect คุณไม่สามารถปรับปรุงในสิ่งที่คุณไม่ได้วัดผลได้ การทบทวนเพียง1นาทีต่อวันนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อตัดสินหรือลงโทษตัวเอง แต่มีไว้เพื่อเก็บข้อมูล มันเปรียบเสมือนการที่คุณเปิด GPS ดูตำแหน่งของตัวเองบนแผนที่ทุกวัน มันสร้างความตระหนักรู้ทันที คุณจะเห็นเงินของคุณไหลไปที่ไหน การเห็นตัวเลขจริง ๆ จะเจ็บปวดและทรงพลังกว่าความรู้สึกคลุมเครือในหัว โอ้โห เมื่อวานนี้ฉันเสียเงินไปกับค่ากาแฟ และของกินล่านเกือบ 300 บาทเลยเหรอ มันสร้างวงจรการตอบกลับที่รวดเร็ว The Fast Feedback Loop การเห็นผลลัพธ์ของการใช้จ่ายในวันรุ่งขึ้นทันที จะช่วยปรับพฤติกรรมของคุณในวันนี้ได้ วันนี้ฉันควรจะชงกาแฟจากบ้านไปดีกว่า มันคือการปรับหางเสือรายวัน มันเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่คุณมีต่อเงิน คุณจะเปลี่ยนจากการเป็นผู้โดยสารที่ไม่รู้อะไรเลย มาเป็นผู้สังเกตการณ์ที่มีสติ เงินจะไม่ได้หายไปอย่างลึกลับอีกต่อไป แต่คุณจะรู้ว่ามันไปอยู่ที่ไหน เวิร์กช็อป 1 นาทีสู่ความตระหนักรู้ ภาคปฏิบัติ สร้างตัวกระตุ้น หรือ habit stacking ผูกนิสัยนี้เข้ากับสิ่งที่คุณทำอยู่แล้ว เช่น หลังจากที่ฉันแปรงฟันตอนเช้า ฉันจะเปิดแอปธนาคาร 1 นาที ตั้งนาฬิกาเตือนประจำวันในช่วงสัปดาห์แรกให้ตั้งนาฬิกาเตือน 08.00 ทบทวนการเงิน การทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรจะช่วยให้คุณไม่ลืม ถามตัวเองแค่2คำถาม โดยไม่ตัดสิน มีรายการใช้จ่ายไหนที่ทำให้ฉันประหลาดใจหรือไม่ การใช้จ่ายนั้นสอดคล้องกับคุณค่าและเป้าหมายของฉันหรือไม่ จบครับ แค่นั้นเลย ไม่ต้องจดบันทึกอะไรซับซ้อน เป้าหมายในขั้นตอนนี้คือการสร้างความตระหนักรู้เท่านั้น นิสัย1นาทีนี้คือ ดวงตาที่จะทำให้คุณมองเห็นเส้นทางการเงินของคุณ ได้อย่างชัดเจนเป็นครั้งแรก และเมื่อคุณเห็น คุณถึงจะมาจัดการมันได้
หางเสือลำที่ 2 คือการเปลี่ยนสมการการออมของคุณจากสิ่งที่เหลือทำให้กลายเป็นสิ่งที่ต้องทำก่อน นิสัยคืออะไร การตั้งค่าการโอนเงินอัตโนมัติ จากบัญชีเงินเดือน ไปยังบัญชีออมสแลชลงทุน ให้ทำงานทันทีในวันที่เงินเดือนเข้า นี่คือนิสัยที่ทำครั้งเดียว แต่ให้ผลตลอดไปทำไมถึงถูกมองข้าม ความเชื่อที่ผิด เดี๋ยวสิ้นเดือนค่อยดูว่าเหลือเท่าไหร่ แล้วค่อยออมก็ได้ นี่คือกับดักที่ใหญ่ที่สุด เพราะความจริงคือ มันไม่เคยเหลือเลย สมองของเรามีสิ่งที่เรียกว่า อคติของปัจจุบัน คือเราให้ค่ากับความสุขในวันนี้ การซื้อของมากกว่าความมั่นคงในอนาคต การออม นอกจากนี้ยังมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Parkinson's Law ที่ว่า ค่าใช้จ่ายจะขยายตัวจนเต็มจำนวนรายได้ที่เรามี ถ้าคุณมีเงิน 30,000 บาทในบัญชี คุณก็จะหาทางใช้มันจนหมด 30,000 บาท พลังทวีคูณในระยะยาว นี่คือการนำหลักการ Pay Yourself First มาทำให้เป็นจริง มันเอาชนะวินัยด้วย system มันไม่ต้องใช้พลังใจในการตัดสินใจออมเงินในทุกๆเดือน คุณได้ตัดสินใจที่ถูกต้องเพียงครั้งเดียว แล้วปล่อยให้ระบบทำงานแทน นี่คือการแฮ็กอคติของปัจจุบัน มันสร้างความมั่งคั่งอย่างเงียบๆ เงินที่ถูกโอนออกไปโดยอัตโนมัติ จะค่อยๆเติบโตขึ้นผ่านพลังของดอกเบี้ยทบต้น โดยที่คุณแทบไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดของการออมเลย มันคือการสร้างความมั่งคั่งในหมวดออโต้ไพลอต มันมอบอิสรภาพในการใช้จ่าย เมื่อคุณรู้ว่าส่วนที่สำคัญที่สุด ได้ถูกกันไว้แล้ว คุณจะสามารถใช้เงินที่เหลือได้อย่างสบายใจ และปราศจากความรู้สึกผิด นี่คือหลักการของระบบ 4 บัญชีที่เราเคยคุยกันไปแล้ว เวิร์กช็อป 15 นาทีสู่อิสรภาพอัตโนมัติ เปิดบัญชีออมและลงทุนแยกต่างหาก นี่คือบ้านของตัวเองในอนาคต บัญชีนี้ควรเข้าถึงได้ยาก คือไม่มีบัตรเดบิต ไม่ได้อยู่ในแอปที่คุณใช้จ่ายประจำ เพื่อป้องกันการแอบถอนออกมาใช้ ตัดสินใจเลือกจำนวนเงิน เริ่มต้นจากจำนวนที่น้อย ที่คุณไม่รู้สึกฝืน อาจจะแค่ 5%ของรายได้ หรือแค่ 1,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น กฎเหล็กคือ ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าจำนวนเงินในตอนเริ่มต้น คุณค่อยเพิ่มมันทีหลังได้ ล็อกอินเข้าแอปธนาคารของคุณเดี๋ยวนี้ ไปที่เมนูโอนเงินล่วงหน้า หรือรายการประจำ ตั้งค่า โอนเงินจากบัญชีเงินเดือน ไปยังบัญชีออมสแลชลงทุน จำนวนเงิน ตัวเลขที่คุณเลือก ความถี่ ทุกเดือน วันที่ 1 วันหลังจากวันที่เงินเดือนคุณเข้า เช่น เงินเดือนเข้า 25 ตั้งโอน 26 กดยืนยัน คุณเพิ่งจะใช้เวลา 15 นาที ในการตัดสินใจทางการเงินที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณ และมันจะทำงานให้คุณอีกหลายสิบปี หางเสือลำที่ 3 คือเบรกฉุกเฉินที่จะช่วยปกป้องคุณจากศัตรูที่ร้ายกาจที่สุด นั่นคือการใช้จ่ายตามอารมณ์ นิสัยคืออะไร อย่างที่เราเคยเจาะลึกกันไป เมื่อคุณอยากได้ของที่ไม่จำเป็นชิ้นใหม่ ที่มีราคาสูงกว่าเกณฑ์ที่คุณตั้งไว้ ให้คุณเพิ่มมันเข้าไปในลิสต์รอคอย และรอเป็นเวลา 72 ชั่วโมงหรือ 3 วัน ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ ทำไมถึงถูกมองข้าม ความเชื่อที่ผิด ของมันต้องมีโปรโมชั่นจำกัดเวลา ซื้อก่อนมีความสุขก่อน โลกยุคใหม่ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายช่องว่าง ระหว่างความอยากและการกระทำ สมองส่วนอารมณ์ของเราจะหลั่งโดปามีน สารแห่งความสุขและความคาดหวังออกมา และจี้สมองส่วนเหตุผลของเราทำให้เรากดซื้อในชั่ววูบ พลังทวีคูณในระยะยาว กฎ 72 ชั่วโมงคือการจงใจสร้างช่องว่าง หรือระยะเวลาพักรบขึ้นมา มันทำให้พายุอารมณ์สงบลง วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่า ความรู้สึกอยากได้อย่างรุนแรง จะลดระดับลงอย่างฮวบฮาบ หลังจากผ่านไป 24-48 ชั่วโมง มันเชิญนักปราชญ์กลับมา เมื่ออารมณ์สงบลง สมองส่วนเหตุผลของคุณจะมีเวลาได้กลับมาทำงาน และเริ่มถามคำถามที่สำคัญ ฉันจำเป็นต้องมีมันจริง ๆ หรือ มันคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปไหม มันสอดคล้องกับเป้าหมายของฉันหรือไม่ มันเปลี่ยนคุณให้เป็นนักช็อปที่มีสติ คุณจะประหลาดใจว่า 90%ของสิ่งที่คุณเคยอยากได้ใจจะขาด จะกลายเป็นสิ่งที่ไม่น่าสนใจอีกต่อไป หลังจากผ่านไป 3 วัน นิสัยนี้จะช่วยประหยัดเงินให้คุณได้อย่างมหาศาล และลดขยะในบ้านของคุณ เวิร์กช็อป 1 นาทีสร้างเกราะ กำหนดเกณฑ์ของคุณ กฎนี้จะใช้กับการซื้อของที่ไม่จำเป็น ที่ราคาเกิน 1,000 บาท หรือตัวเลขที่เหมาะสมกับคุณ สร้างลิสต์รอคอยของคุณ อาจเป็นในแอป Notes หรือสมุดบันทึก สร้างนิสัยใหม่ เมื่อคุณอยากได้ของ ฉันจะไม่กดซื้อ แต่ฉันจะกดบันทึก Save for Later หรือจดมันในลิสต์รอคอยนี้ พร้อมกับวันที่ฉันจะได้รับอนุญาตให้กลับมาดูมันอีกครั้งอีก 3 วันข้างหน้า การจดคือการยอมรับความอยาก โดยที่ยังไม่ทำตามมัน ซึ่งช่วยลดแรงกระตุ้นได้มาก นิสัยนี้คือการติดตั้งเบรกที่ทรงพลัง ให้กับรถยนต์การเงินที่เคยแต่จะพุ่งไปข้างหน้าเสมอ
หางเสือลำที่ 4 คือการนำพลังของความเล็กน้อย และความถี่สูง มาใช้ในการเร่งสปีดการออมของคุณ โดยที่คุณไม่รู้สึกเจ็บปวดเลย นิสัยคืออะไร การใช้ฟีเจอร์ปัดเศษการใช้จ่าย หรือการออมอัตโนมัติในจำนวนเล็กน้อย ทุกครั้งที่มีการใช้จ่ายทำไมถึงถูกมองข้าม เงินไม่กี่บาท เศษสตังค์จะไปสร้างความแตกต่างอะไรได้ มันดูจุกจิกเกินไป เรามักจะมองหาการออมก้อนใหญ่ จนมองข้ามพลังของการออมก้อนเล็กๆ ที่ทำบ่อยๆ พลังทวีคูณในระยะยาว นี่คือเวทมนต์ของตัวเลขที่จะทำให้คุณต้องทึ่ง ลองคำนวณเล่น ๆ นะ สมมุติว่าในแต่ละวันคุณมีการใช้จ่ายผ่านแอปธนาคาร 5 ครั้ง และคุณตั้งค่าให้แอปปัดเศษขึ้นเป็นหลักสิบที่ใกล้ที่สุด เช่น ซื้อกาแฟ 65 บาท ปัดเป็น 70 แล้วออม 5 บาท หรือตั้งค่าให้ออมเพิ่มทุกครั้งที่ใช้จ่าย ครั้งละ 10 บาท ใน 1 วัน คุณจะออมเงินได้ประมาณ 25-50 บาท โดยที่คุณแทบไม่รู้สึกตัวเลย ใน 1 เดือน คุณจะออมเงินได้ 750-1,500 บาท ใน 1 ปี คุณจะออมเงินได้ 9,000 ถึง 18,000 บาท นี่คือเงินก้อนที่งอกขึ้นมาจากอากาศ จากเศษเงินที่คุณไม่เคยรู้สึกว่ามันหายไป เวิร์กช็อป 2 นาทีสู่การออมแบบล่องหน ภาคปฏิบัติ เปิดแอปธนาคารหลักของคุณ ค้นหาฟีเจอร์ที่เกี่ยวข้อง ใน K Plus มันอาจจะชื่อ Auto Save ที่ให้คุณปัดเศษหรือโอนตามยอดใช้จ่าย ใน SCB Easy มันอาจจะชื่อว่าตั้งโอนอัตโนมัติเมื่อใช้จ่าย หรือในแอปอื่นๆเนี่ยให้คุณลองมองหาคำว่าออมอัตโนมัติ หรือปัดเศษ เปิดใช้งานมันซะ เลือกบัญชีออมการลงทุนบัญชีที่ 3 ของคุณ เป็นบัญชีปลายทาง ตั้งค่าแล้วก็ลืมมันไปได้เลย นี่คือนิสัยที่แทบจะไม่ต้องใช้ความพยายามเลยนะ แต่ให้ผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริง การทำเช่นนี้คือการเปลี่ยนทุกการใช้จ่ายให้กลายเป็นการออมไปในเวลาเดียวกัน 2 นิสัยต่อไปนี้คือการเปลี่ยนจากการตั้งรับ ไปสู่การวางแผน และเติบโตเชิงรุก นิสัยที่ 5 คือ นัดเดทเรื่องเงินกับตัวเอง The Weekly Money Date นิสัยคืออะไร การบล็อกเวลา 15-30 นาที ทุกสัปดาห์ เช่นเย็นวันอาทิตย์ เพื่อทบทวนและวางแผนเรื่องการเงิน ทำไมถึงถูกมองข้าม มันน่าเบื่อ ไม่มีอะไรให้ดูหรอก เรามักจะมองเรื่องเงินก็ต่อเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วเท่านั้น พลังทวีคูณในระยะยาว มันเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความคุ้นเคย การเผชิญหน้ากับตัวเลขของคุณเป็นประจำ จะช่วยลดความวิตกกังวล และทำให้คุณรู้สึกควบคุมสถานการณ์ได้มากขึ้น มันช่วยให้คุณปรับหางเสือได้ทันท่วงที คุณจะสามารถจับปัญหาการใช้จ่ายที่ผิดปกติได้เร็ว ก่อนที่มันจะบานปลาย และสามารถปรับแผนของคุณให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปได้ด้วย มันคือช่วงเวลาแห่งการกลยุทธ์ ไม่ใช่แค่ดูตัวเลข แต่คือการถามคำถามใหญ่ ๆ สัปดาห์หน้า ฉันจะลดค่าใช้จ่ายตรงไหนได้บ้าง ฉันเข้าใกล้เป้าหมายของฉันมากขึ้นแค่ไหนแล้ว เวิร์กช็อปนัดหมายที่สำคัญที่สุด เปิดปฏิทินของคุณเดี๋ยวนี้ สร้างการนัดหมายซ้ำๆทุกสัปดาห์ ชื่อว่า Money Date และตั้งการแจ้งเตือน ทำให้มันเป็นพิธีกรรมที่น่ารื่นรมย์ ชงเครื่องดื่มแก้โปรด เปิดเพลงเบาๆ นี่คือช่วงเวลาคุณภาพของคุณกับ CEO ของชีวิตคุณเอง นิสัยที่ 6 1 ชั่วโมงสะสมทักษะ The Weekly Skill Stacking Hour นิสัยคืออะไร การอุทิศเวลาอย่างน้อย 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ให้กับการเรียนรู้หรือฝึกฝนทักษะ ที่มีศักยภาพในการเพิ่มรายได้ของคุณในอนาคต ทำไมถึงถูกมองข้าม ไม่มีเวลาเหนื่อยแล้ว เรามักจะให้ความสำคัญกับงานในปัจจุบันมากกว่าการลงทุนเพื่ออนาคต พลังทวีคูณในระยะยาว นี่คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุด การเพิ่มรายได้ฝั่งรุก ทรงพลังกว่าการลดรายจ่ายฝั่งรับเสมอ มันสร้างความมั่นคงที่แท้จริง ทักษะของคุณคือสินทรัพย์ที่ไม่มีใครเอาไปจากคุณได้ ยิ่งคุณมีทักษะที่มีมูลค่าสูง คุณก็ยิ่งมีทางเลือกและอำนาจต่อรองในตลาดแรงงานมากขึ้น มันคือประตูสู่ passive income ทักษะที่คุณเรียนรู้ในวันนี้ เช่น การตลาดดิจิทัล การเขียน หรือการตัดต่อวิดีโอ ก็อาจจะกลายเป็นรากฐานของธุรกิจเสริมที่สร้างรายได้ให้คุณในอนาคต เวิร์กช็อปชั่วโมงแห่งการเติบโต เลือกหนึ่งทักษะ ที่คุณสนใจ และเป็นที่ต้องการของตลาด บล็อกเวลา 1 ชั่วโมงในปฏิทินของคุณ อาจจะเป็นเช้าวันเสาร์ ลงมือเรียน ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่เริ่มต้นดูวิดีโอสอนฟรีใน YouTube อ่านบทความ หรือลงทะเบียนคอร์สเรียนสั้นๆ แค่ 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 1 ปีผ่านไป คุณก็จะมีเวลาเรียนรู้ถึง 52 ชั่วโมงแล้ว
และนิสัยสุดท้ายเป็นนิสัยที่ใช้เวลาน้อยที่สุด แต่กลับส่งผลต่อกรอบความคิดของคุณได้มากที่สุด นิสัยที่ 7 ฝึกสมองให้มั่งคั่ง The Abundant Mindset Minute นิสัยคือ ใช้เวลา 30 วินาทีในแต่ละวัน เพื่อเขียนหรือพูดถึงสิ่งดีๆ ทางการเงินหนึ่งอย่างที่คุณรู้สึกขอบคุณทำไมถึงถูกมองข้าม ดูเหมือนเป็นเรื่องงมงายหรือโลกสวย พลังทวีคูณในระยะยาว มันต่อสู้กับกรอบความคิดแห่งความขาดแคลน หรือ scarcity mindset สมองของเรามักจะโฟกัสไปที่สิ่งที่ยังไม่มี หรือสิ่งที่ไม่พอ การฝึกขอบคุณคือการจงใจเปลี่ยนจุดโฟกัส ไปที่สิ่งที่เรามีอยู่แล้ว มันสร้างความรู้สึกมั่งคั่ง ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คือความรู้สึก เมื่อคุณรู้สึกมี คุณจะตัดสินใจและมองเห็นโอกาสได้แตกต่างจากตอนที่คุณรู้สึกขาด เวิร์กช็อป 30 วินาที สู่ความรู้สึกรวย ทำให้มันเป็นเรื่องง่าย อาจจะทำต่อจากการแปรงฟันตอนเช้าก็ได้ ตัวอย่าง ฉันขอบคุณที่มีงานที่มอบรายได้ให้ฉัน ฉันขอบคุณที่วันนี้ฉันมีเงินพอที่จะซื้ออาหารกลางวันอร่อยๆ ฉันขอบคุณสำหรับความรู้ทางการเงินที่ฉันได้เรียนรู้ในวันนี้ ความรู้สึกขอบคุณคือแม่เหล็กที่จะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ บทสรุป คุณคือผลรวมของนิสัยเล็กๆ ของคุณ ตลอดการเดินทางของเราในวันนี้ เราได้ค้นพบ 7 หางเสือลำเล็ก ที่จะค่อยๆ เปลี่ยนทิศทางเรือการเงินของคุณ 1 นาทีทบทวนการเงิน จ่ายให้ตัวเองในอนาคตก่อน กฎ 72 ชั่วโมง กระป๋องออมสินดิจิทัล นัดเดทเรื่องเงิน 1 ชั่วโมงสะสมทักษะ และฝึกสมองให้มั่งคั่ง คุณจะเห็นว่าไม่มีนิสัยไหนเลยที่ยากหรือยิ่งใหญ่ แต่เมื่อทำร่วมกัน มันจะสร้างระบบนิเวศทางการเงินที่แข็งแกร่ง ที่ทำงานเสริมกันและกัน ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยภาพเปรียบเทียบสุดท้ายครับ การสร้างความมั่งคั่ง ก็เหมือนการสร้างกำแพงเมืองจีน คุณไม่สามารถสร้างมันให้เสร็จได้ในวันเดียวด้วยการยกก้อนหินขนาดมหึมา แต่คุณสร้างมันขึ้นมาด้วยการวางอิฐก้อนเล็กๆ ที่จัดการได้หนึ่งก้อนในทุกๆวัน นิสัย 7 นิสัยที่เราคุยกันในวันนี้ ก็คืออิฐก้อนแรกๆของคุณ หน้าที่ของคุณคือแค่วางมันลงไป แล้วก็วางมันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะประหลาดใจกับกำแพงแห่งความมั่นคง ที่คุณได้สร้างขึ้นมาด้วยมือของคุณเอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่อง The Next Chapter Just ครับ หวังว่าเครื่องมือในวันนี้จะเป็นอิฐก้อนแรกที่แข็งแรงสำหรับอนาคตของคุณ เราอยากเห็นการเริ่มต้นของคุณ คอมเมนต์บอกเราได้ไหมครับ ว่าจาก 7 นิสัยนี้ อะไรคืออิฐก้อนแรกที่คุณจะเริ่มต้นวางในสัปดาห์นี้สำหรับวันนี้ขอให้ทุกการกระทำเล็กๆ ของคุณนำไปสู่ความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ สวัสดีครับ